ไปดูลีลาการเป็นช่างภาพของสาวน้อยคนหนึ่งน้องทรายเคยเห็นช่างภาพอายุน้อยสุดได้กี่ปี
ค่ะ โอ้ก็คงประมาณวัยรุ่นแต่ไม่ถึงกับเด็ก
ไม่ถึงกับเด็ก
ค่ะ
อันนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็นเด็กเด็กเลยล่ะค่ะเพราะแค่8ขวบเท่านั้นเองค่ะเป็นสาวน้อยคนหนึ่งคุณผู้ชมคะที่มีอายุเพียงแค่8ขวบกับลีลาการถ่ายภาพด้วยกล้องมืออาชีพเลยนะไม่ใช่กล้องมือสมัครเล่นค่ะนี่แหละค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่นะคะก็คือเด็กหญิงกีรติการอมรทรัพย์ค่ะที่สะพายกล้องแบบมืออาชีพแล้วก็แต่งองค์ทรงเครื่องสไตล์เท่ๆด้วยกางเกงยีนเสื้อเชิ้ตแขนยาวสีขาวแล้วก็ยังสวมเสื้อกั๊กในรูปแบบสไตล์ของช่างภาพมืออาชีพนั่นแหละค่ะ
อืม ค่ะ
น้องเนี่ยเขาไปถ่ายภาพในงานสีสันและก็บรรยากาศการแข่งขันกีฬาการยางแห่งประเทศไทยเขตภาคใต้ตอนล่างครั้งที่1หรือว่าซิงกอล่าเกมนะคะซึ่งจัดขึ้นโดยศูนย์กีฬามหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่นี่แหละค่ะโดยนอกเหนือจากขบวนพาเหรดของนักกีฬาทั้ง4สีที่เข้าร่วมแข่งขันแล้วเนี่ยนะคะสีสันอีกอย่างหนึ่งก็คือช่างภาพวัย8ขวบนี่แหละค่ะที่หลายคนที่เห็นก็อดที่จะยิ้มแล้วก็ขอถ่ายภาพร่วมกับน้องไม่ได้ด้วยนะคะ
กล้องใหญ่กว่าน้อง
ไม่รู้ใค
<chuckles>
รว่าเป็นช่างภาพกันแน่เพราะว่าหลายคนพอเห็นน้องเนี่ยก็ถ่ายกลับกันมาต่างคนต่างถ่ายซึ่งกันและกัน
เพราะว่าดูแล้วเนี่ยกล้องเนี่ยใหญ่กว่าตัวน้องมากเลยทีเดียวแล้วก็หนักด้วย
หนักนะคะนั่นน่ะ
<chuckles> เหมือนเหนื่อย
เป็นกิโลนะเหมือนจะเหนื่อยคือเหนื่อยเนี่ยเชื่อแน่ว่าน่าจะเมื่อยคอเพราะว่ากล้องนี่มันมีสายคล้องคออยู่นั่นเองเนี่ยนะคะ
<chuckles> ค่ะ
เขาบอกว่าบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะก็น้องก็ไปช่วยเก็บภาพบรรยากาศของการแข่งขันก็ต้องเดินตามขบวนแล้วค่ะที่เขามีการแบ่งกันเป็นสีสีน้องก็ต้องเดินตามขบวนด้วยพร้อมๆกับการสะพายกล้องไปด้วยบางครั้งก็ต้องถอดออกมาเช็คภาพเช็คภาพแล้วได้ภาพที่พอใจหรือเปล่าถ้าไม่พอใจก็ต้องถ่ายกันใหม่อย่างที่เห็นนั่นแหละค่ะเดินไม่ได้เดินเปล่านะเดินถือกล้องด้วย
อืม อืม
นะคะ ซึ่งบรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อวานนี้นี่เป็นภาพกิจกรรมเมื่อวานนี้นะคะช่างภาพของเราก็ส่งภาพมาให้ดูหลายคนพอเห็นภาพอย่างที่บอกก็อดที่จะยิ้มด้วยความสุขแล้วก็เอ็นดูช่างภาพคนนี้ไม่ได้
ค่ะ
ผู้สื่อข่าวเราสัมภาษณ์น้องกีรติการบอกค่ะว่าน้องมีใจรักแล้วก็ชอบถ่ายรูปขอเป็นตากล้องเก็บภาพในงานนี้เนื่องจากว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยไปร่วมแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ด้วยนอกจากจะไปเป็นกำลังใจแล้วตัวเองก็ยังได้ฝึกซ้อมการถ่ายภาพซึ่งเป็นเรียกว่าอาชีพเสริมในอนาคตน้องก็ได้นะ
อา
ก็กลายเป็นมุมน่ารักน่ารักที่น้องเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าภาพที่น้องถ่ายจะมีสั่นไหวบ้างหรือเปล่าเพราะว่าบางทีกล้องเนี่ยมันก็ต้องใช้มือนิ่งๆใช่ไหม
ใช่
น้ำหนักมือต้องได้น้ำหนักกล้องต้องได้แต่ว่าอย่างที่บอกน้องยังตัวเล็กอยู่เลยอะ
แต่ที่แน่ๆและที่เห็นแน่ๆเลยคือนอกจากพรสวรรค์แล้วที่น้องสามารถถ่ายได้แล้วน้องมีความพยายามและความอดทน
ค่ะ ถูกค่ะเดินก็ไปกับขบวนเขาเลยนะไม่ได้นั่งรถไม่ได้อะไรเลยนะ
ร้อนด้วยแล้วหนักแน่นอนกล้อง
แล้วต้องคอยถ่ายรูปไปกับคุณพ่อคุณแม่อีก แหมเสียดายนี่ไม่เห็นหน้าคุณพ่อคุณแม่นะ
แต่กำลังใจคงเยอะละค่ะเชื่อว่าหลายๆคนคงชื่นชมในตัวน้องนะคะแล้วก็
ค่ะเห็นไหมคะ
ติดตามผลงานแล้วกันเชื่อว่าต้องเป็นโตขึ้นเนี่ยจะต้องเป็นช่างภาพที่มีผลงานที่โดดเด่นแน่นอนนะ
อืมค่ะ
ฝึกตั้งแต่เล็กๆขนาดนี้